สวัสดียามเย็นครับ คลิปนี้แซมจะมาแนะนำรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เลย เป็น Isuzu mu-X นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซลนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้เป็นรถหมดสัญญาจากการไฟฟ้านะครับ คันนี้เลยนะครับ รถนี้เข้ามาอยู่ประมาณ สาม คันนะครับ อย่างคันแรกเนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับ แซมเปิดจำหน่ายราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีตัว Daytime ตัวเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับผม นี่ ตัวล้อนะครับผมขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ นี่นี่ครับ เป็นรถหมดสัญญาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ นี่อยู่ด้านท้าย นะครับ mu-X นะครับ มาดูด้านท้ายกันก่อนเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับ แล้วก็ดึง แล้วก็โยกนะครับ นี่นะครับ ดู ผ้าหลังคานะครับ ยังไม่สกปรกนะครับ โอ้ยังสวยๆอยู่นะครับ นี่ครับ นะ ดู นี่ภายในยังยังสะอาดยังอยู่เลยนะครับ นี่ นี่ยังไม่ได้สปานะรถเพิ่งเข้าเลยนะครับ นี่ อ๋อมีจอด้วยนะครับ นี่นะครับจอแถวสองนะครับ มีแอร์นะครับ ปุ่ม เปิดฟงเปิดไฟได้ นะครับ นี่นะครับ นี่มีปุ่มปรับ แอร์ด้วยนะครับ นี่ภายในสะอาดอยู่เลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับเกียร์ออโต้นะครับ มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เบาะ หนังเป็นแบบไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ นี่กุญแจให้สองดอกนะครับมาลองสตาร์ทฟังเสียงพร้อมกัน นะครับ นั่นนี่ครับ มีจงมีจอให้เรียบร้อยนะครับ กระจกเป็นแบบตัดแสงนะครับ นี่ นะครับแอร์ นี่มีกล้องหลังมาครบเลยโหสวยเลยครับแนะนำเลยนะครับใครหาอยู่รถเจ็ดที่นั่งนะครับ มาดูไฟหน้ากันนิดนึงนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับตัวนี้ครับไฟส่องสว่างตอนกลางวันครับนี่มีคิ้วด้วยสวยๆเลยนะครับ มาลองเปิดไฟหน้ากันนิดนึง มา ครบครบ มา จะดูซิเป็นยังไง โอ้ หล่อๆครับบอกได้เลยครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นคันแรกนะครับเดี๋ยวแซมพาไปดู อีกสองคัน นะครับ ขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับ นี่ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนี่อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถเดียวกันนะครับเพิ่งเข้า เหมือนกันเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ อ่าเมื่อกี้แซมลืมให้ดูสำเนาเล่มดูคันนี้ได้ครับปีสิบแปดนะครับ รถมือเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้แซมดูแล้ว ภายในคันเมื่อสักครู่นี้ดูดูดีกว่า นะครับ นี่ นี่คร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับ มาดูอีกคันหนึ่งด้านนอกไมล์แปดหมื่นแซมดูแล้วรถสวยครับอีกคันหนึ่ง ช่วงนี้ก็มีรถเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ Vios ก็เข้ามา Accord ก็เข้ามานะครับ นี่ ดูอีกคันหนึ่งนี่คันนี้คันนี้ นี่คันนี้คันนี้คันนี้นะครับมา รถสวยครับคันนี้ไมล์แปดหมื่นนะครับ นี่ครับ ลองดูทะเบียนครับเผื่อลูกค้าสนใจครับหนึ่งแปดหกห้านะครับ นี่ ขายราคาเท่ากันนะครับราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับ เลขไมล์แปดหมื่นนะครับคันนี้กุญแจให้สองดอกเช่นกันนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ สามพัน ซีซี เกียร์ออโต้ Isuzu Mu-X นะครับ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเงินสดก็เป็นราคานี้เลยแซมไม่มีเก็บแบตนะครับรวมแบตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็จัดเต็มได้เลยนะครับผมเหมาะเลยนะครับรถครอบครัวนานๆเข้าทีด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองโทรหาสอบถามแซมเพิ่มเติมได้ครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม การรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์แซมก็มีให้เหมือนเดิมนะครับผม ฝากเบอร์โทรกันอีกครั้งครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง โอเคครับ สวัสดีครับ